สวัสดีครับเพื่อนๆคนบ้าเกมทุกๆคนพบกับผมนนท์ เอ เอส Gaming กันอีกครั้งนะครับในอย่างเช่นเคยครับวันนี้ผมก็จะมา solo rank กันนะครับกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า krixi นะครับลูกรัก จี เอ็ม ในตำแหน่งเลนกลางนะครับ ส่วนเพื่อนในทีมของผมเกมนี้ก็จะมีนะครับอารัม เป็นโรมมิ่งครับ ชีเป็น offlane นะครับอีเลียนเป็น carry ครับและ อ้อยนะครับเป็น jungle นะครับ ส่วนเซตไอเทมที่ออกในเกมนี้ครับชิ้นแรกก็จะออกมา เป็นลูกแก้วชิ้นเล็กก่อนนะครับ ชิ้นที่สองออกมาเป็นรองเท้าเจาะก่อเวทนะครับชิ้นที่สามกลับมาออกเป็น Boomstick นะครับพอชิ้นแรกเราออกเป็นลูกแก้วไปแล้วนะครับก็กลับมาออกเป็น Boomstick เป็นชิ้นที่สามนะครับ ชิ้นที่สี่ผมก็จะออกมาเป็นแค่ หน้ากากเจาะเกาะเวทก่อนนะครับ ส่วนจะออกชิ้นเต็มตอนไหนก็แล้วแต่สถานการณ์ของเกมครับว่าทีมตรงข้ามออกกันเวทก็ออก ชิ้นเต็มมาเลยนะครับ ชิ้นที่ห้าเป็นกดแข็งนะครับชิ้นนี้ไว้กด ulti และยืนแข็งแบบสวยๆกลางวง ulti เลยนะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับออกมาเป็นมงกุฎเวทนะครับ เอาละครับเกมนี้จะเป็นยังไงไปรับชมในคลิปเต็มพร้อมๆกันได้เลยครับบอกเลยว่าเซตนี้แรงตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ถ้าออกเต็ม carry เจอ skill หนึ่งทีเดียว มีครึ่งหลอดไปเลยนะครับ เอาละครับไปชมในคลิปเต็มพร้อมๆมันได้เลยนะครับยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กๆของผมด้วยครับไปชมกันเลยครับว่าเซตนี้จะแรงจริงหรือเปล่านะครับไปชมเลยครับเดี๋ยวผมสรุปผมสรุปไปดูที่ท้ายคลิปนะครับดูให้จบนะครับไปชมเลยครับ
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ กรงเล็บมังกร อย่าเข้ามานะ
You have defeated an enemy.
สุดยอด
An enemy has been defeated.
Dragon and กำลังไป โจมตี เอเลนดอร์
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย ฉีกให้เป็นชิ้น
Dragon has been defeated.
ๆ จับให้ได้สิ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
An ally has been defeated.
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
ไม้นะ
An enemy has been defeated.
เวลาฉันรู้สึกเป็นอิสระชอบจังเลย
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
โจมตีป้อมศัตรูเลย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ultimate. Ultimate. Double kill.
สุดยอด ถอย
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระชอบจังเลย
An ally has been defeated. Onslaught. Bloodbath. Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Your team has destroyed a tower.
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่ ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
Has been defeated.
แน่จริง
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
นี่คืออาณาเขตของฉัน
Dominate. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Double kill. Legendary.
สวย
Your team has destroyed a tower. Legendary.
รู้สึกได้ถึงพลังที่กำลังเข้ามาในตัวฉัน
Shut down. An enemy has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ถอย
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่ ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี เจ๋งแจ๋ว
พลังที่กำลังเข้ามาในตัวฉัน นี่คืออาณาเขตของฉัน
Shut down.
สวยงามแค่ไหน
You have defeated an enemy.
โจมตี
Onslaught.
An enemy has been defeated. Double kill.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Triple kill. Victory.
ครับก็จบลงแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ สิบ krixi ในเซตไอเทมเซตนี้นะครับแรงตั้งแต่ต้นเกมครับ สกอร์เกมนี้ก็ได้ เก้าจุดหนึ่ง ไปเลยนะครับ ครับ krixi เกมนี้ก็แรงนะครับ โดน kill แค่ตัวเดียวตอนท้ายคลิปแค่นั้นเองครับ ก็ได้เพิ่มมาสองดาวเลยครับเกมนี้ครับ นี่ครับ ได้สองดาวครับ
จงหนีไปซะ อย่าให้ฉันจับได้ละ
เอ็ม วี พีเกมนี้ก็ได้แก่อ้อยนะครับ อ้อยเกมนี้ก็โหดเอาเรื่องเหมือนกันครับ สกอร์เกมนี้ก็ฆ่าหกตายไปหนึ่งครับ assist ไปห้าครับ เอาละครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนลองใช้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้ครับว่ารู้สึกยังไงบ้างครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ